สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ BizTalk เศรษฐกิจยุค สี่จุดศูนย์ ที่คุณต้องรู้ค่ะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะพบกันได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุค่ะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวแห่งนี้นะคะ หมุนมาเจอกัน ห้าโมงเย็นค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage ของ BizTalk News นะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซทอล์กนิวส์ ดอท คอม ค่ะ และแน่นอนนะคะ เรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาอัปเดต แล้วก็มารายงานให้กับคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ YouTube Channel BizTalk News เช่นเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะ BizTalk ของเราค่ะ พาทุกๆคนนะคะ มาอยู่ในบรรยากาศของการเตรียมพร้อมกับการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงที่โควิดนั้นเริ่มที่จะเบาบางลงไปบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการท่องเที่ยวทางน้ำนั่นเองนะคะ จะท่องเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัย จะท่องเที่ยวอย่างไรให้มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้มีการหมุนเวียนเข้าไปในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของบ้านเราค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาทุกๆคนค่ะ ไปดูในเรื่องของโรงเรียนสอนดำน้ำ แล้วก็สอนว่ายน้ำนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาธุรกิจเหล่านี้ได้รับผลกระทบหนักพอสมควรนะคะ จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เลย ไม่มีทัวร์ ไม่มีคนมาเรียน มีคำสั่งให้ปิดสระนะคะ พวกเขาได้รับผลกระทบอย่างไรกันบ้าง และณวันนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ ธุรกิจเหล่านี้เริ่มกลับมาดำเนินการกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขาจะต้องปรับตัวอะไรกันอย่างไร แล้วก็มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปคุยกับครูป้อมค่ะ คุณนิวัฒน์รุ่งเรืองกนกกุลนะคะ ผู้บริหารของ Dive ดี ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีการปรับตัว แล้วก็เปิดกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจมากๆ แน่นอนว่าดีกับทั้งการท่องเที่ยว แล้วก็การออกกำลังกายให้ปลอดภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับครูป้อมพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะครูป้อมค่ะ
สวัสดีครับน้องแอน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ
ยิน้ดีที่ได้เราได้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเราจะได้พบกันครั้งหนึ่ง
กว่าเราจะได้กลับมาคุยกันครูป้อม
ใช่จริงๆเราคิดถึงทุกวันเนาะ
ใช่
คิดถึงน้องแอนคิดถึงทีมที่คิดถึงท่านผู้ชมนะครับ
<chuckles> ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของโควิดต้องยอมรับเลยว่ามันมีปัญหากระทบกับภาคการท่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวใต้น้ำ เพราะว่าก็มีอุปกรณ์หลากหลายอย่างที่มันจะต้องสัมผัส บางคนไม่ได้มีเป็นของตัวเองก็ใช้ร่วมกัน
ใช่
ช่วงสองปีที่ผ่านมาสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะครู
ก็เหมือนกับทุกคนนะครับสภาพเศรษฐกิจก็เอ่อต้องระวัดต้องระมัดระวังเรื่องของการติดต่อนะครับเรื่องของไวรัสโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อระยะห่างเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสระก็โดนปิดเป็นช่วงๆแล้วถึงวันหนึ่งพอทุกอย่างเริ่มกลับมามันก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่าในช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็ทุกคนก็เหมือนกันทั้งประเทศนะครับอดออมเนาะอดข้าว
ค่ะ อืม อดเที่ยว
<laughs> อดเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวกัน แต่ถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลท่านก็เปิดเปิดให้เอ่อแขกต่างประเทศนะครับ ก็ได้เข้ามาเอ่อมีการเดินทางที่ที่สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แต่มันก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันแพงอีกแหละเนาะ
อื
น้ำมันแพงก็แบบอ่ะก็ต้องมีโจทย์ใหม่
ม
ๆ เข้ามาในชีวิตของเรา
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอ่อทำให้เราได้ได้ได้มีประสบการณ์ของชีวิตนะครับ เราทำท่องเที่ยวเราทำท่องเที่ยวตลาดท่องเที่ยวเป็นของเป็นของประเทศไทยก็จริง แต่มันก็จะมีช่วงจังหวะช่วงเวลา แล้วก็รวมทั้งช่วงที่มีอุปสรรคและไม่มีอุปสรรค
อืม
เอาเป็นว่าหลังโควิดมาเนี่ยพวกเราก็ได้ได้เอ่อได้ทำงานเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ได้มีความสนุกกลับมาใกล้ชิดกับเอ่อบรรยากาศเดิมๆมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็ประเทศไทยประเทศท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นขอให้โควิดเนี่ยเอ่ออยู่ห่างๆเราเยอะๆ แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าถ้าเรารู้จักระมัดระวังตัวเองเนาะ
อืม
social distancing เนาะการ์ดอย่าตกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ไปในที่ที่มีผู้คนมากๆเนี่ยก็ให้ระมัดระวังกันบ้าง อย่างเช่นน้องแอนบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยเราใช้ร่วมกัน ก็จะมีผู้ประกอบการที่เขาก็ก็ก็ปรับตัวครับ เช่นเอ่อทำความสะอาดนะฮะรวมถึงการเปลี่ยนไอ้อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันเช่น mouthpiece อย่างเงี้ย
ค่ะ
ในทุกๆ ครั้งนะครับที่พวกเราเนี่ยเปลี่ยนเอ่อลูกค้าใหม่หรือแขกใหม่อะไรอย่างงี้เป็นต้น
อือฮึ ก็สร้างความเชื่อมั่นเรื่องของความปลอดภัยทีนี้พูดถึงตลาดโรงเรียนสอนดำน้ำครูป้อมที่ผ่านมาเนี่ยคนก็จะฮิตไปดำน้ำแบบดำน้ำลึกสกูบาอยู่พักหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นก็มาเรื่องของ Skin Diving Free Dive
อา ครับ
ตอนนี้ภาพรวมตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เท่าที่เท่าที่เอ่อเราได้ได้ได้สัมผัสนะครับเอ่อตลาดน้ำตื้นเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับทททบอกว่าตลาดน้ำตื้นกับน้ำลึกเนี่ยรายได้เข้าประเทศเนี่ยปีนับนับหมื่นหมื่นล้าน
อืม
แต่ ครึ่งๆน้ำตื้นเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับน้ำลึกก็ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของน้ำตื้นและน้ำลึกเนี่ยอย่างเมื่อก่อนพี่สอน
ค่ะ
Scuba Diving เนาะเราก็อาเราก็
ค่ะ
concentrate การไปเที่ยวไปดำน้ำไปหลีเป๊ะไปซิมิลันไปอันดามันไปนู่นนี่นั่น เฮ้ยแต่พอเรารู้จักน้ำตื้นหรือว่า snorkeling หรือ skin diving เนี่ยเราก็จะรู้จักอีกตลาดหนึ่งครับผู้คนที่เรายังยังเห็นว่าเขายังขาดประสบการณ์กับการเรียนรู้เนาะเราก็ค่อยๆเติมในส่วนนี้เข้าไป
อืม ค่ะ
ค่อยๆสร้างเสริมประสบการณ์ให้เขาเข้าไป จนวันหนึ่งณวันนี้อะเอ่อตลาด Free Dive ก็มาแรงมากครับ
อือฮึ
นะครับเพราะ Free Dive เป็นเรื่องของการ acting การวาดภาพสวยๆ
ค่ะ
การลงไปดำน้ำและมี skill ที่ดี รวมถึง Free Dive ก็เป็นสปอร์ตด้วย เช่นเอ่อ
อือฮึ
Certify ที่ Basic Free Diving อาจจะอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ สิบ เมตรนะ Level หนึ่ง Level สอง ก็ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่จะไปสายสปอร์ตเขาก็จะเริ่มแบบ
ค่ะ อือฮึ
challenge เอ้ยต้องลงลึกนะ ต้องมี safety นะ รู้จักการเอ่อการวางแผนเรื่องความปลอดภัยนะเรื่องของ
ค่ะ
environment เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ การออกเรือต้องระวังอะไรบ้าง
อือฮึ
แต่ตลาดน้ำตื้นที่แบบเป็น snorkeling เป็น skin diving ก็ยังอยู่ครับ ซึ่งหมายความว่าตลาดเหล่านี้เนี่ยเป็นตลาดที่กว้างขวางเหลือเกินอ่ะเป็นเป็น blue ocean เลยนะ เพราะว่า
ค่ะ
คนเอ่อที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังขาดประสบการณ์และความรู้ความชำนาญในสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
เราก็เห็นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เอ่อเป็น
ค่ะ
channel ของเราที่มันพอมีว่างอยู่
อือฮึ
เราก็เริ่มเติมเข้าไปให้กับนักท่องเที่ยวที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลย
โอ้ มีหลายคนมาก
คนว่ายน้ำไม่เป็น เยอะเยอะครับเยอะ
ไม่กล้าดำน้ำ เพราะว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่
บางคนใช้เป็นข้ออ้างไม่อยากลงน้ำ โอ๊ยฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ถูก
ฉันจะดำน้ำได้หรือเปล่าแต่จริง
ถูก แล้วก็จะไม่อาบน้ำด้วยใช่
ๆทำได้ <chuckles> ไม่อาบน้ำ <chuckles> เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่หนูนะ <laughs> คือกลัวน้ำอืม
<laughs> กลัวน้ำนะฮะ กลัวน้ำก็ก็อย่างงี้ครับบางคนกลัวน้ำขณะที่เอ่อหมายถึงว่าคเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีไงเคยจมน้ำมาก่อน
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนเพื่อนผลักตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ชอบในสิ่งที่แบบอ่าเขาไม่คุ้นชินแล้วไม่ไม่รู้สึกว่าเขาปลอดภัยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
สิ่งเหล่าเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มให้ความเข้าใจเขา
ค่ะ
ตั้งแต่การยืนการนั่งการทรงตัวในน้ำนะครับการหายใจการลอยตัวรวมถึงการว่ายน้ำ
อือฮึ
ว่ายน้ำแบบไหนล่ะแบบกบแบบลูกหมาตกน้ำแบบฟรีสไตล์แบบกรรเชียงแบบเอ่อ
อือฮึ ค่ะ
monofin หรือ Dolphin Kick หรือผีเสื้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อือฮึอืม
แต่ว่า สูงสุดคือสู่สามัญลึกสุดคือสู่ตื้นสุด
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็พูดถึงเรื่องของอะไรครับบนผิวน้ำเนี่ยให้คนเข้าใจจริงๆแล้วพอบนผิวน้ำเขาเข้าใจอะเขาจะเริ่มค่อยๆเพิ่มทักษะเพิ่มความลึกเพิ่มประสบการณ์และเพิ่มการเรียนรู้พอทุกคนเข้าใจและมีการเรียนรู้ที่ดีใช่ไหมครับกิจกรรมในการท่องเที่ยวก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นใน
ค่ะ อือฮึ
ในอะไรครับในความปลอดภัยที่มีเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
ค่ะ พูดง่าย ๆ ก็คือว่าถ้าเรามีความรู้หรือว่าว่ายน้ำเป็น ว่ายน้ำเป็นไม่ใช่ว่ายน้ำได้
ครับ
ว่ายน้ำได้อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้เวลาเราเกิด Accident หรือต่าง ๆขึ้น
อา
แต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกทักษะในเรื่องของการว่ายน้ำ
ครับ
ให้ว่ายน้ำเป็นและปลอดภัย
อือฮึ
เริ่มตั้งแต่ เบสิก เลยนะคะ
ใช่
แต่ว่ามันก็มีโรงเรียนสอนว่ายน้ำเยอะนะคะครูป้อมแล้วของเราเนี่ยมันจะแตกต่างจากคนอื่นยังไงคะ?
ใช่ อ่าอย่างงี้ครับที่อื่นเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของอะไรครับเรื่องของอ่าการใช้สรีระเช่น Arm stroke เรื่อง Fin kick นะครับแต่ว่าพอเราเป็นครูดำน้ำอะเราจะเข้าใจเรื่องของการหายใจเราบอกว่าการหายใจเนี่ยมีจังหวะที่มากมายมหาศาลเนาะหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกจมูกหายใจเข้าปากหายใจออกปากหายใจเข้าปากหายใจออกจมูกหายใจออกจมูกไม่หายใจเข้าจมูกอะไรอย่างงี้เป็นต้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็
งงไหมแค่เรื่องหายใจอย่างเดียวก็แบบเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้ว
มีวิธี อา เอาเป็นว่าถ้าเราอยู่ข้างบนน้ำเนี่ย
อืม
เราหายใจได้
ครับ
แต่ถ้าอยู่ใต้น้ำห้ามหายใจเข้า
อา
อะไรแบบนี้ แต่ว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นใช่ไหมคะครูป้อม
ใช่ถูกต้อง
ก็คือเรื่องของการใช้ Equipment หรือว่าอุปกรณ์
อา
ส่วนควบต่าง
ใช่อันนี้เราเรียกว่า Equipment for Swimming เนาะ
ๆ ค่ะ
เดิมดดำน้ำเราก็มีหน้ากากมีท่อมีฟินเพราะเราใช้อุปกรณ์สาม
อืม
สามอย่างนี้แหละทำให้คนเข้าใจเรื่องของการว่ายน้ำก่อนเรื่องของการหายใจก่อนเรื่องของการลอยตัวก่อนเรื่องของการแบบเฮ้ยอยู่ในแนวดิ่งในแนว
ค่ะ อือฮึ
vertical horizontal อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ถ้าเรามีอุปกรณ์สามชิ้นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เราจะเริ่ม สอนให้คนว่ายน้ำ
ก็ทำให้เราไม่ได้กลัวน้ำด้วยไม่กลัวจมน้ำ
ถูกต้อง
ไม่กลัวว่า เอ๊ะ เราอยู่ใต้น้ำเราหายใจได้ไหม
ถูกต้องและแถมสนุกด้วย
ใช่ หลังจากที่สนุกแล้วเนี่ย
นะครับ
เราก็จะเริ่มกล้าออกไปเที่ยว
ใช่
แล้วก็ไปฝึก skill ในระดับที่ Advance มากขึ้น
ถูก ถูก advance มากขึ้น เช่นไป Skin Diving ไป Snorkeling ไป Free Diving
อื ม
รวมถึงพอเราเข้าใจเรื่องหายใจแล้วอะเราสามารถต่อยอดไปถึง Scuba Diving ได้ด้วย
ยกตัวอย่างนิดหนึ่งได้ไหมคะครูป้อมว่าจะต้องทำยังไงกับการใช้
ครับ
Equipment for Swimming
อะคนเราเกิดมาเนี่ยนะครับ เราอะเป็นมนุษย์นะเป็นเอ่อมันเอ่อเขาเรียกว่าไงเอ่อสัตว์บกใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
หายใจทางจมูกใช่ไหมครับ หายใจทางปาก หายใจทางปากตอนไหน ตอนเป็นหวัด หายใจ
อืม
จากจมูกเนี่ยทุกวัน
เพราะเวลาเราหายใจทางจมูกไม่ได้ เราก็จะหายใจทางปากอา
ถูก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องแยกออกว่าระหว่างหายใจทางปากและจมูกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เช่น ถ้าเราหายใจทางจมูกนะครับ หายใจเข้าทางจมูก แล้วไปอยู่ในน้ำโอกาสที่เราจะสำลักน้ำก็มี
อา
เพราะฉะนั้นเวลาคนว่ายน้ำก็จะเริ่มหายใจทางปากก่อน
ค่ะ
หายใจทางปากก็จะมีการหายใจแล้วกลั้นหายใจเพื่อให้ตัวลอย หายใจออกแล้วหยุดหายใจแป๊บหนึ่งเพื่อให้ตัวจม แล้วขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็หายใจออกทางจมูกเพื่อไม่ให้น้ำเข้าจมูก
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็หายใจทางปาก แต่มนุษย์ฉลาดพอที่จะต่อ snorkel มาอันหนึ่ง
อา
แล้วเราก็คว่ำหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราค่อยลอยลอยน้ำได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพะวงเรื่องจะหายใจทางไหน เพราะว่า
อืม
เราก็หายใจทางปาก ผ่านศีรษะของเราซึ่ง
มีท่ออยู่
ท่อจะอยู่พ้นน้ำ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้มือใช้เท้าจะ arm stroke จะ fin kick จะ
อื
kick แล้วก็ว่ากันไป
ม ทีนี้มันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาคนว่ายน้ำเนี่ย
มาก
ส่วนใหญ่เวลาว่ายน้ำแล้วก็ก้มหน้า
ใช่
แล้วก็จะมีความกังวลเรื่องของการหขึ้นมาหายใจ
พลิกหน้าหายใจ
แล้วก็จะว่ายเข้าไปอีกแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามีท่อช่วยหายใจ
ต้อง ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นท่อ Snorkel
ใช่
ใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราหายใจทางปากได้ง่าย ๆ
ถูกต้องครับ
แค่เราไม่ เราเข้าใจว่าเราไม่ต้องหายใจทางจมูก
ใช่
หายใจเข้าหายใจออกทางปาก แค่นี้ก็ทำได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือหน้ากากที่เราใช้ Scuba Diving เนี่ยนะ ก็จะปิดจมูกไง เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำจะเข้าจมูกก็จะเป็นศูนย์
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ แต่ประโยชน์ของการเอ่อมี nose pocket หรือจมูกเอ่อหน้ากากที่เป็น Scuba Diving เนี่ย ข้อดีอีกอันก็คือว่าพอน้ำไม่เข้าจมูก แต่ถ้าน้ำเข้าไปในหน้ากาก เราสามารถหายใจออกจมูกเพื่อไล่น้ำออกจากหน้ากากได้ด้วยนะ
อา
ไม่เหมือน Goggle ซึ่งน้ำจะแตะจมูกตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นมากกว่า
ค่ะ ทีนี้ก็มีวิธี แล้วก็มีเทคนิคมากขึ้น แต่ว่าอันนี้คือเป็นเบื้องต้นเท่านั้น
ใช่ อือฮึ
หลังจากนี้เนี่ยใครอยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ Equipment for Swimming
ครับ
ต้องทำยังไงคะ ต้องไปหาครูป้อมได้ที่ไหน แล้วก็มีคอร์สอะไรแนะนำบ้าง
ก็ ก็มารู้จักกันนะครับ
<chuckles>
ก็ ไลน์ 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 ไอ ดี นะครับ ก็ dive dd เนาะหรือเพจ dive dd ก็ได้ครับ ก็ inbox มานะครับ
ค่ะ
ส่วนเอ่อชื่อชื่อพี่ชื่อป้อมนะครับ ชื่อป้อมนะครับ สอนดำน้ำชอบโม้มากเลยอะเวลาไป search ชื่อพี่ใน Google เนาะเราก็บอกอ่ะครูป้อมสอนดำน้ำนะ Google จะรู้จักก็จะเจอได้ดีๆค่ะ
ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็แล้วแต่เลยจะ inbox จะ ไลน์จะอะไรได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วยังไงก็ตามเดี๋ยวเราค่อยส่งข่าวกันว่าเอ่อถ้าสมมติว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือช่องทางที่เราจะติดต่อกันจะทำไงอาจจะฝาก
อือฮึ
คิว อาร์ Code ไว้ที่คุณแอนนะคะ
ได้
ฝากไว้กับน้องๆกับทีมงานเพื่อที่วันหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาสมัครเรียนก็ได้ครับสนใจวิธีการการหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยเรายินดีอธิบายให้ใช่
ค่ะ ก็ทักมาคุยกัน อืม ค่ะ ครูป้อมนอกจากที่สระตรงนี้ที่พัฒนาการ ห้าสิบเจ็ด เห็นว่ามีสระใหม่กำลังจะเปิดด้วยใช่ไหมคะ?
อาใช่ครับที่เอ่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พุทธมณฑลสายห้านะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นสระเอ่อห้าสิบเมตรครับสระมาตรฐานว่ายน้ำนะครับแล้วก็เป็นสระน้ำเกลือสระในร่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าวันหนึ่งถ้าเรามีสระที่มีมาตรฐานเราก็อยากจะทำอิเวนต์เพื่อให้ทุกๆคนมารวมตัวกันนะครับทำในสิ่งที่รักเหมือนกันทำในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมเพื่อให้เราสามารถที่จะมารวมอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกด้วยกันได้
อ๋อ ค่ะ ก็เรื่องของการว่ายน้ำ การท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ย ถ้าเราว่ายน้ำเป็น เบสิก เราดี พื้นฐานเราดี มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเที่ยวได้อย่างปลอดภัย
ถูกต้องครับ
แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครยังไม่มีทักษะ ใครยังไม่มี skill ก็สามารถที่จะปรึกษาได้กับครูป้อมนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
Dive ดี ดี ก็ขึ้นที่อยู่ไว้ให้ตรงนี้ หรือว่า คิว อาร์ Code ก็สแกนเข้าไปดูได้นะคะ วันนี้ขอบคุณครูป้อมมากนะคะ
ขอบคุณน้องแอนด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปหนูคงจะต้องมาฝึกเพิ่มเติม up skill เพิ่มเติม
ได้เลยด้วยความยินดี
นะคะขอบพระคุณมากค่ะครูป้อมค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ใครสนใจนะคะในเรื่องของการฝึก skill หรือว่าฝึกทักษะในการว่ายน้ำ การดำน้ำทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นน้ำลึก น้ำตื้น free dive skin dive หรือว่าสกูบานะคะ ก็สามารถที่จะมาฝึกทักษะของตัวเองได้เรื่องของความปลอดภัยในการท่องเที่ยวทางน้ำถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ แม้ได้ฟังครูป้อมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ก็ทำให้เรานะรู้สึกว่าเราอยากจะเรียนว่ายน้ำกันมากขึ้นสำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ หรือว่าถ้าใครว่ายน้ำเป็นอยากจะ up skill ตัวเองค่ะ ไปเรียนดำน้ำหรือว่าไปเรียน skin diving อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อหรือว่าขอคำปรึกษาได้ และนี่ก็คือช่วงแรกของ BizTalk ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อ เดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ